ลอย พูดลอยๆ <laughs> กำลังจะไปแล้วค่ะทุกคน จริงๆกำลังจะไปแล้ว ไม่ได้บังคับใครเลย แต่ว่า QR code อยู่หน้า IG เขียนว่าลายด้อมฝ้ายอยู่ตรงไฮไลท์ แคปแล้วก็สแกนเข้าไปได้ แต่ไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้บังคับเลย แต่ถ้ามีใจก็ตามมา <laughs> โอเค เราไปนอนก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีสัมภาษณ์ เรามาคุยกันก่อน พรุ่งนี้เรามีสัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีนะคะ ที่เดอะคอมมอนตอน 3 โมงเย็นอะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กำลังจะเปิดร้าน ก็ขอบคุณอมรินทร์ทีวีด้วย ขอบคุณคมชัดลึกด้วยที่ลงข่าวให้นะคะ <laughs> ไปให้สุดแล้วอยู่ที่สน.สแกนยังไง แคปตรงหน้า IG Story ฝ้ายอะค่ะ หน้า IG ฝ้ายมันจะมีไฮไลท์ IG Story ใช่ไหม ไฮไลท์ที่เป็นวงกลมวงกลมวงกลมข้างหน้า มันจะเขียนว่า LINE ด้อมฝ้าย กดเข้าไป แคป แล้วก็สแกนเข้า LINE ตัวเอง ไม่ได้บังคับใครเลย ไม่เข้าด้อมก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนมีใจอ่ะ เขาจะตามมาไง พูดแค่นี้ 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 คนมีใจเขาจะตามมา <laughs> ทุกคนก็พักผ่อนบ้างนะ ทุกคนแบบคอมเมนต์เริ่มเป็นห่วงกันแล้วนะ อะไรอ่ะ สวัสดีครับน้องฝ้ายวันนี้ในการถ่ายภาพรวมคนมองน้องฝ้ายสวยมากครับ อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะไปนี่ละ ไปพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปคุยในด้อมต่อเนาะ แต่ยังไม่กล้าเข้าเลยอะ ไม่รู้แคปอะไรไปบ้าง ทำอะไรไปบ้าง ลืมไปแล้วนะ พี่ลีไปหรือยังพี่ลี